เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับก็มาต่อกันดีกว่านะครับกับ part ที่สองกันแล้วนะฮะก็ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาต่อกันดีกว่านะครับกับการที่เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับผมซึ่งก็ความเดิมหลังจากตอนที่เราครับแล้วก็ขุดลงมานะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ทำการสร้างไอ้พวก <laughs> เป็นแหล่งกบดานนะครับผมมาแล้วเรียบร้อยครับ อ่าซึ่งตอนนี้ผมปัญหาของเราครับคือเรื่องอาหารนะผมเพราะว่าผมยังแบบว่าหาแหล่งอาหารไม่ได้เลยนะครับซึ่งไอ้ด้านบนเนี่ยก็แบบว่ามี monster อยู่ <laughs> มี monster อยู่มากมายเลยครับสังเกตจาก map ตรงขวาล่างนะครับผมเรียกได้ว่าขึ้นไปเนี่ยตรูตาแน่นอนนะครับผมเราคงต้อง อาร์ ไอ พี กันแล้วสักรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> คือผมยังแบบว่าหาหมูหาอะไรเนี่ยไม่เจอสักตัวเลยนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรเซ็งนะครับคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะมาลองลงเหมืองครับผมไปแบบว่าหาไอ้พวกชุดกงชุดเกราะนะครับผมเราจะได้แบบว่าไปสู้กับ monster ด้านนอกได้นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับผมว่าเราไปเอาพีชีพกันสักรอบหนึ่งก็โอเคเหมือนกันครับตอนนี้เราก็รู้สึกว่าผมน่าจะใช้ game rule ไปแล้วนะโอเคผมมาครับนะผมอยากจะแบบว่าหาทางเอาชีวิตรอดก่อนครับแต่ว่ากูไม่ได้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว Charger Charger ครับ Charger มา drop อาหารปะวะไม่มั่นใจเว้ยมาลองล่อมาลองล่อมาอะชออะชอเดี๋ยว Charger อะชอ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 อุ้ยอุ้ย drop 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมัน drop อยู่ไหนวะน่าจะเอาเดี๋ยวเมื่อกี้มัน drop มาไม่ใช่เรือ what the fuck เหมือนว่าเมื่อกี้มันจะขึ้นว่า drop เหมือนกันครับแต่ว่ามันมัน drop อะไรมาวะทำไมตรูหาไม่เจอระปุย skeleton skeleton เจาะเอาไงดีครับผมเอ่อ ผมว่า Charger ต้อง drop เลยครับแต่ว่าเมื่อกี้มันผมเห็นอะไรผ่านหน้าไปแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่ามันหายไปไหนแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับเอาไงกับ skele ดี <laughs> เอ่อรู้สึกว่าตรงนู้นจะมี Charger อยู่หนึ่งตัวครับผมแต่ว่ามีเหล่าอาฝูงนะครับผม Dark Beast ครับเลือดร้อยห้าสิบ oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกพ่อโอ้กันนะผมขอไปหาไอ้เจ้า Charger ก่อนครับ Charger จะนายตอบอะไรขออ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยชาร์เออเออเออ กูตายเรียบร้อยอ้าว ตายตายแล้วมันไม่เลียหาด้วยครับผม what the fuck <laughs> โอเวนเดี๋ยวนะที่ผมใช้สูตร game rule แล้วผมตายแล้วของตกได้เหรอเดี๋ยวก่อนนะครับผมโอ้ชิบหายแล้วครับผมมันจะมืดแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะอ๋อกูตกอีกแล้วอือหือ มันเริ่มไม่ใช่แล้วครับผมรู้สึกว่าผมตายแล้วของตกด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมว่านะครับผมเราต้องการอาหารครับเพราะว่าอืมมันตายแล้วมันไม่เลียอาหารให้ด้วยครับโอ้โหโคตรเซ็งเลยก่อนนะต้นไม้ต้นนี้ผมว่าเราควรต้องขึ้นไปแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าแบบว่าเรากลับบ้านไปตอนนี้เนี่ยเราตายแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีอาหารครับผมแล้วก็เป็นตอนกลางคืนด้วยครับผมว่าเราควรที่จะหาแหล่งพักพิงก่อนนะครับผมซึ่งผมว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันโอเคไปเลยนะครับเดี๋ยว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 ขอขอหาทางขึ้นก่อนนะครับผมอย่าอย่าพึ่งมาอยู่กับฉันเลยนะเอ่อเอ่อต้นไม้ต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแบบว่าเป็นแรงกบดานผมเป็นคงของให้เราใช้ได้อู้โอ้โหมีเตียงพร้อมเลยทำไมกูไม่มาอยู่นี่วะเนี่ย โอ้นี่แหละบ้านของฉันครับมีทอดพร้อมโอเคครับรู้สึกว่าไอ้ต้นไม้ต้นนี้น่าจะเตรียมไว้ให้เราเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าไอ้ผมลองสร้างแบบใหม่มันก็มีต้นไม้ต้นนี้ให้เหมือนกันครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบว่าต้นไม้เตรียมให้เราเนี่ยผมเอาชีวิตรอดนะครับซึ่งก็ครับผมผมคิดว่านะครับเราย้ายให้มาอยู่ตรงนี้น่าจะโอเคครับเพราะว่าอืมมันมีทอดให้เลยนะครับผมโอเคครับมาถือว่าเราย้ายบ้านเลยละกันเนี่ยผมแล้วก็ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยเราจะไปเอาอาหารของเรายังไงครับเอ้ยไม่ใช่อาหารเป็นไอ้พวกเสบียงที่เราอาเตรียมเอาไว้ยังไงครับตรงนะผมขอขึ้นมาตรงบ้านก่อนครับผมเผื่อจะมีแบบว่าอ๋อไปเออจะมึนมึนมึนเผื่อจะมีแบบว่าเป็นไอ้พวกดงดาบเตรียมไว้ให้เราหน่อยละกันครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทางมันวินหัวจังวะเนี่ย What the fuck โคตรเขาวงกตนะครับอามาแล้วครับผมนี่ครับโอ้โหมันเตรียมไม่พร้อมเลยนะครับเนี่ยโอ้ยทำไมตัวไม่มาแต่แรกวะเนี่ย What the fuck นะฮะโอ้โหกล่องโอ้โอ้ my god ติดกล่องโอ้โหแยกกล่องให้อย่างพร้อมนะครับโอ้โหมีห้องนอนอือหือ อือหือนี่แหละครับผมที่อยู่ใหม่ครับโอ้มันจะเป็นต้องไปนู่นแล้วครับผมอยู่นี่แหละครับ <laughs> โอเคโอเคครับแต่ว่าถึงจะมีแบบว่าของที่เตรียมไว้ให้แต่มันไม่มีเนี่ยไอ้พวกสบงเสบียงให้นะครับผม ผมอยากจะไปนี่เอาเนี่ยผมเอาไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้พวกเสบียงที่ผมแบบว่าเตรียมเอาไว้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนนะผมขอไปว่าปีนดูบ้านต้นไม้ต้นนี้ก่อนแล้วกันครับเอ่อเอ่อต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้โอ้โหเรียกได้ว่าบ้านโคตรอลังการเลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าผมไม่ต้องสร้างบ้านใหม่เลยครับนี่กูได้บ้านอยู่นะครับเนี่ยโอ้นี่ไงนะครับผมมีแบบว่าจุดที่ทำให้สร้างประตู Nether ด้วยครับโอ้โหโคตรครบเครื่องแต่ว่าเราหิวแล้วครับผมถ้าแบบว่าตายรอบนี้จะรีให้ปะวะไม่มั่นใจครับเออเดี๋ยวสุดทางเลยเหรออืมมันสามารถปีนได้ไหมน่าจะปีนได้อยู่อ๋อชิบอืมกูตายนะครับเอาเชียร์เกิดตรงเตียงแต่ว่าไม่รีให้เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยครับปูเหรอปูจ๋าปูจ๋านายนายโอปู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  กูโดนปูกัดทีเดียวอ๋อโอ้ปูมันไม่ผิดแต่วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยปูปูปูโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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  what the fuck what the fuck what the fuck มันไม่ใช่แล้วผมมันไม่ใช่แล้วครับ กูโดนปูกัดตายเลยนะปูมันมันไม่เป็นมิตรเลยครับผมชิบหายแล้วแล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ยอู้โคตรสวย โคตรสวยครับผมแต่กันนะต้องหาของครับเราจะเอาของมันยังไงรู้สึกว่าต้องโกงนะผมน่าจะต้องมีการ warp กันเกิดขึ้นเลยครับอืม waypoint ให้ผม warp กลับไปที่บ้านเออกดไปนี้จบชีวิตแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวผม warp กลับมาตรงๆนี้ก่อนครับผมมีศพอยู่นะฮะนี่มันศพฉันแน่นอนเออ โอเคครับผมขอโกงสักนิดหนึ่งครับอ๋ออ๋อผมก็ว่าทำไมของมันตกครับผมมันอ่ามันมี mod นี้เองครับเป็น mod ที่เรียกได้ว่าอ่า ของมันจะตกอยู่แบบว่าในศพของเรานี่ครับผมโอเคครับก็ว่าอยู่ครับโอเคเนื้อซอมบี้โอ้ my god นี่แหละนี่แหละอาหารของฉันอ๋อ ยอยู่ยงคงกระพันแล้วกูเอ้ยทำไมมีสองออนี่ศพฉันเหมือนเดิมอุ้ยว้าวมันศพตัวเองมัน drop เนื้อนี่วะครับโอ้นี่กูนึกได้ว่าปั๊มตายดีกว่าไปเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรอะไรครับ gravel what the fuck เดี๋ยวกันนะขอขุดดูก่อนขุดไม่ได้เลยครับเอาขุดได้แต่ว่ามันขุดนานช่างมันนะผมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมจะขอไปเอาถ่านในไอในบ้านของเราก่อนครับแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวงั้นเราก็ฆ่าตัวตายแล้วก็กลับไปไม่ได้ดิวะเพราะว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยว Charger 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 เรียบร้อยครับผมมัน drop อะไรปะอ๋อไม่ drop เลยครับโอ้โหโคตรเศร้าเซ็งนะครับนี่ว่ามัน drop อะไรซะอีกครับผมโอเคครับมามามาอืมอืมอืมขอย้ายของก่อนครับผมนี่โคโคนะครับเอาของที่จะเป็นก่อนนะผมอืมของที่จะเป็นกับเราเลยครับ dirt บล็อกหินนะครับแล้วก็บิสเนียมาไหมไม่ไม่ต้องหรอกเนาะออมเดี๋ยวกันนะผมว่านะครับไอ้ตรงน้ำที่แปลว่าปูเกิดได้อะเราควรที่จะไปปักทอดไว้ครับผมหรือไม่ก็กบน้ำทิ้งไปเลยครับเพื่อไม่ให้ปูมันเกิดครับเพราะว่าคิดว่าปูน่าจะเกิดจากแบบว่าแหล่งน้ำนะโอเคโอเคอืมผมขอทำ torch กลับไปหน่อยแล้วกันครับ torch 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 ไม้ฉันอยู่ไหนไม้ไม้ครับไม้ใหม่แล้วกันนะจ๊ะโอเคครับผมขอทำ torch ก่อนแล้วกันนะโอเคครับเรียบร้อย what the fuck มันคืออะไรวะเนี่ยชิปอ่ะ <laughs> โอ้ my god fragment นะฮะผมคาร์บอนครับนี่ตูออกมาทำไมวะเนี่ยอู้ช่างมันนะผมโอเคฮะไปไปไปเดี๋ยวผมจะกลับไปไอ้ตรงนู้นนะผมตรงไอ้บ้านของเราครับที่เราเจอแล้วทำไมผมไม่ไปอยู่ตรงนั้นไอ้ตั้งแต่แรกวะเนี่ยโคตรเศร้าครับผมเออมันอยู่ตรงไหนครับบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้นี่ปะโอ้โหชิบหายแล้วครับเราจะไปถูกทางวะเนี่ย home ครับผมโอเคครับ home อยู่ตรงไหนตรงนู้นครับผมโอ้แค่ร้อยยี่สิบเมตรครับ easy นะครับผมถ้าใน Minecraft ปกติครับแต่ใน Minecraft นี่นี่ กูตายแน่นอนนะครับผมเป็นกอบบินครับเดี๋ยวกันนะต้องเลี้ยวหลบอุ้ยยอ mantis โอ้โหคุณคุณมันเคยเจอหน้าแกมาก่อนมานานมาแล้วเราจะไม่อยู่กับเออแน่นอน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  ผมเคยมีอดีตอันโหดร้ายกับ mantis ครับผมเคยโดน mantis ตบตายเอ้ยติดพิษอะไรวะโอ้โอ้ Charger อุ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าผมผมน่าจะเหยียบไอ้หญ้าพิษนะครับเนี่ยใช่ปะโอเคครับผมโหลืมระวังเลยครับน่าจะมีหญ้าพิษในป่าด้วยนะครับเนี่ยเออนี่ปะนะครับผมเดี๋ยวกันนะต้องโอ้โห เพิ่งเพิ่งสังเกตครับผมโอเคครับ ป่ามึงโคตรอันตรายนะครับเนี่ยโอเคโอ้ my god attack skill ปั๊บปึกเวนไอ้ปะ กูตายนะครับเอ้ยเอ้าทำไมรอบนี้ของมันไม่ตอบวะโอ้ดีแล้วแหละนะครับโอเคปักทอสไปก่อน ปักทอสไปก่อนครับแล้วก็อมปูจะเกิดไหมครับผมผมไม่มั่นใจในเรื่องการเอ้ยโอ้นี่เหมืองให้เลยเหรอโอ้โห โคตรอีสเก็บอิสไรครับผม มีเหมืองให้แบบว่าเราลงไปทำแบบว่าทำเหมืองด้วยอ่ะอู้แจมแจมแจมครับผมโอเคครับโอเคครับผมไม่ได้เอา furnace มาด้วยว่ะช่างมันช่างมันครับผมโอเคออมผมว่านะครับผมเราอยู่ที่ชั้นแรกก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าอ่าชั้นบนมันไกลครับ ถึงมันจะมีกล่องเยอะก็เถอะครับผมโอเคครับขอเก็บของก่อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมทำกล่องเพิ่มหน่อยแล้วกันครับโอเคครับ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 สี่กล่องเลยนะจ๊ะครับผมวางตรงไหนดีนะเอาผมต่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสี่กล่องนี้ผมเป็นเป็นแบบว่ากล่องวางแรกแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมขอขุดลงมาก่อนนะจ๊ะโอเคผมเดี๋ยวกันนะขอแบบว่าทำเอ้ยวิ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 ยาวิยาเจอดังน้ำเจอ โอ้ยมัน เฮ้ยมันโอ้ยแต่ว่าโคตรสวยผมคือถ้าในถ้าในปกติคือขุดมามันจะเป็นแบบว่าทางลงไปแบบว่าเหมืองด้านล่างใช่ไหมแต่ว่าคือแบบมัน spawn ทับกับแหล่งน้ำครับโอ้โห โคตรสวยครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกันนะผมขออุดแบบว่าอุดแหล่งน้ำทิ้งแล้วกันครับผมโอเคครับต้องกบน้ำด้วยใช่ปะเออเออเออกูจะโอ้โหผมว่านะครับเรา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 ขอแบบว่าขุดเหมืองใหม่ก็ก็ก็น่าจะ work กว่านะครับผม โอ้เซ็งอะไรอุตส่าห์ทำไว้ให้ครับโอเคงั้นก็ครับขุดตรงไหนดีด้านล่างจะเป็นแหล่งน้ำอ่ะผมไปขุดด้านนอกน่าจะ มันจะปลอดภัยปะวะ เออน่าจะพอได้อยู่นะแต่ก็นะผมขออ่าครับสิ่งที่เรียกว่าอืมนี่ก่อนนะนี่ก่อนนะนี่ก่อนนะมัน craft ยังไงวะรู้สึกว่าจะ craft จะ craft อ่านี่ไงผม trapdoor ครับโอเคครับมันจะสี่ชิ้นแล้วกันนะโอเคผมผมขอทำ trapdoor ไว้ครับเดี๋ยวผมจะไปทำทางลงเหมืองไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ครับแต่นะอาหารผมยังยังแบบว่าหาแหล่งอาหารไม่ได้เลยครับโอ้โคตรเศร้าผมโคตร Ultra Modded Survival นะฮะโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็ออมนี้ฟักทองกินไม่ได้เออหรือว่าเราจะทำฟาร์มดีวะเนาะมันก็แจ่มครับมันจะมี seed ให้เราเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำฟาร์มมันก็น่าจะพออยู่ได้เหมือนกันครับเออเดี๋ยวนะมันออกทางไหนวะนี่ปะโอ้โห หาทางออกไม่เจอโอเคผมจะทำทางลงเหมืองไว้ครับหวังว่าจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า หญ้าพิษแถวนี้นะโอเคครับอ่าเราจะลงไปอย่างสบายๆนะครับผมทำตรงนี้ก็ what the fuck ทำไมทำไมทำไม ทำไมดินมัน spawn ให้เราใหม่วะเนี่ยโอเคโอเคผมประมาณนี้ครับประมาณนี้อ่าแล้วก็ขอขุดไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยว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 รู้สึกว่าเราจะทำ trapdoor มามาไม่พอครับใช่ปะ what the fuck ครับ what what the fuck ครับผมทำ trapdoor มาไม่พอแน่นอนเลยครับโอเคครับตรงนี้ monster น่าจะโอ้ช่างมาเถอะครับผมเดี๋ยวค่อยฆ่ามาเพิ่มครับตอนนี้เนี่ยปัญหาของเราคืออาหารนะผมเราจะหาอาหารจากไหนครับอืมอืมเดี๋ยวกันนะขอขอกล่องที่เรา craft มาสี่กล่องเราจะวางไว้ไหนดีอืมเราทำทางตรงนี้ก็โอเคเหมือนกันครับผมหวังว่าจะไม่เป็นแบบว่าหลุมหลุมไปไอสู่แหล่งน้ำนะโอเคโอเคครับผมโอ้โหเซ็งแรกอุตส่าห์แบบว่าว่ามีหลุมให้เราขุดเลยครับแต่ว่า ขุดไปเจอแหล่งน้ำเฉยเลยโอ้โหเซ็งนะครับโอเคขุดมาครับผมตรงนี้ครับเอ่อทำทางเอ้ยแต่ผมทำเป็นอ่าสามคูณสามก็น่าจะ work กว่านะโอเค <laughs> ขุดไปแล้วตุนจะขึ้นยังไงโอเคครับผมทำเป็นสามคูณสามครับแล้วก็ทำการปักทอสก่อนนะเดี๋ยวตรูไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้โอเควางกล่องไปนะจ๊ะเรียบร้อยครับผมเก็บของก่อนครับอืมอืมเดี๋ยวนะผมว่ากล่องพวกนี้เก็บของที่แบบว่าใช้กับเหมืองดีกว่าเนาะแล้วก็กล่องนี้เนี่ยเก็บของที่เราเอ่อเอามามาครับผมไม้ครับหินหินโอเคครับมาครับผมผมว่าครับเราควรที่จะเริ่มปฏิบัติการและผมตามล่าอาหารของฉันนะครับผมของเราครับกระดูกกินได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมว่านะผมกระดูกเนี่ยเราเอาไปแปรรูปครับเป็น bone meal แล้วก็ลองขุดเอาโอ๊ยมืดแล้วแล้วก็นอนสิครับผม <laughs> ใครจะออกไปให้โง่นะครับโอ้โห โอเคโอเคครับผมอยากทำฟาร์มผักนะครับผมอยู่รอดนะครับเพราะว่ามีน้ำให้เราพอดีเลยครับโอเคงั้นก็ต้องเดี๋ยวนะผมว่าจะลองไปตีหญ้าดูครับหญ้าพวกนี้มันจะ drop seed ใช่ไหมลองตีดูก่อนนะครับผมเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดอกไม้อุ้ยเอา ดอกไม้อ๋อแหลกแหลกแหลกนะครับผม โอเคผมได้ดอกไม้มาแล้วครับเรียกได้ว่า ไปหม้อสาวดีกว่านะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะผมเดี๋ยวกันนะคลิปนี้ผมขอแบบว่าหาอาหารก่อนนะเอ้ยโอ้ตรงนี้มันโล่งดีนะเนี่ยแล้วก็มีทอร์ชด้วยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าทอร์ชน่าจะยังสว่างไม่พอครับขอปักเพิ่มดีกว่า <laughs> เพื่อความ safe ต่อชีวิตของเราครับผมผมว่านะครับเราควรที่จะเรียกได้ว่า ทำฟาร์มผักตรงนี้ดีกว่าไหมแต่ว่าผมยังไม่มีเหล็กอะดิเออนอกปัญหาคือเรายังไม่มีเหล็กครับผมเออเดี๋ยวกันนะขอขอปักทอร์ชให้มันสว่างสดไหวสดไหวคืออะไรฮะโอเคช่างมันเอ้ยอ๋อ drop seed มาแล้วครับผมเมื่อกี้ drop อะไรอ่ะมันเป็นแบบว่า seed ที่เราไม่รู้จักนะผมงั้นก็ปล่อยมันไปแล้วกันครับโอเคโอเคผมจะขออ่าขอแค่ seed ธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะครับผมโอเคครับโอเคเอามานี่มานี่อือหืออือหือเรียกได้ว่าไม่มีหมูก็ช่างมันครับเราทำฟาร์มผักอยู่เองสบายใจนะครับผมแหม่เรียกได้ว่ามิวชาวไร่นะครับผม <laughs> มิวชาวไร่นะเอ้ยอะไรเนี่ย what the fuck โอ้โหเมล็ดพันธุ์โคตรเยอะครับเรียกได้ว่าโคตรแจ่มโคตรแจ่มนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 เจอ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 แมลงปอแมลงปอโอเคหวังว่าน่าจะยังไม่ทำอะไรชนะเอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อไม่ไม่ไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยเออศึกษานะครับผมหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะโอเคขอขุดหา seed ก่อนนะเจ๊ครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง lag เลยนะครับเนี่ยในแบบว่า mod นี้ก็แง่สิว่า mod มึงมีตั้งร้อยกว่า mod นะครับผมเกือบสองร้อย mod ครับโอเคเคลียร์เคลียร์ครับผมผมว่าไอ้หญ้าม่วงเนี่ยไม่ drop แน่นอนแหละผมว่าหญ้าม่วงมันมันไม่น่าจะ drop seed นะเออโอ้เดี๋ยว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  mantis โอ้ mantis โตระวัง <laughs> mantis โอ้โหเดี๋ยวโอ้มันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้วโอเค ไปป่าอย่าบินมาอย่าบินมา mantis โอ้ บินไปโอเค ไปไปไปลงนรกสักเถอะทีละเอ้ยเฮ้ยมันโดนตีเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัน น่ากลัวนะเนี่ยโอ้ยยังมาบินแถวนี้ได้ไหมมันชิดโอ้โห โคตรต้องระวังอย่างเอ่อยิ่งยวดเลยครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับแต่ว่าผมว่าเรามีดอกไม้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปหา girlfriend ของเราครับเพื่อที่จะมาปกป้องรักษาชีวิตของเรานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยขอ ขอทำการนะครับเอาโอ้โหไฟไหม้เดี๋ยวกันนะ ไฟป่าอะไรไงวะเนี่ยโอ้ช่างมันเนี่ยผมโอเคครับเดี๋ยวกันนะขอเลยได้ว่าทำการหานะครับผม seed ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับมันน่าจะไปแล้วนะครับผมโอเคโอ้โหเมื่อกี้เรียกได้ว่าตกใจเลยนะครับเนี่ยโอเคโอเคมามามาขอหา seed ก่อนนะผมได้มาเอาแปดชิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาสักเอ่อสิบชิ้นก็พอแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับได้มาอ่าพอแล้วครับผมมาเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราหามาแบบว่าอ่าไม่ต้องเยอะมากครับผมเพราะว่าเรายังไม่มีอ่าพื้นที่นะครับในการที่จะเรียกได้ว่าทำฟาร์มนะครับผมเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีเหล็กอะคลิปหน้าผมอาจจะต้องเรียกได้ว่าลง ลงเหมืองครับผมเดี๋ยวก่อนนะคลิปหน้าผมจะหาแฟนหรือว่าลงเหมืองดีวะเอาผมว่าลงเหมืองก่อนก็โอเคเหมือนกันนะเราจะได้หาของไปนะครับผมไปว่านอกอ่านอกนอกบ้านต้นไม้หลังนี้ครับโอเคครับผมมาเออเดี๋ยวนะขอทำขอทำทำทำครับครับเดี๋ยวนะไม้ฉันไม้ฉันเอามานี่สองชิ้นนะครับผมแล้วก็เอ่อหินนะครับเอามาสองอันนะผมทำเป็นเอ่อพลั่วนะครับเดี๋ยวนะครับครับครับ stick นะครับ together มาแล้วก็พลั่วนะครับผมอาโฮนะครับโอเคเฮ้ย <laughs> ตกใจดีกว่าอะไรโอ้โห โอเคมาครับผมขอทำการพรวนดินก่อนครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบว่าเอ่อนี่เลยอะไม่ค่อยที่จะสีวิไลเลยครับผมมัน มันพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะเอ่อเอ่อเอาเป็นแบบว่าแค่ใกล้ๆก่อนแล้วกันนะแต่ผม ทำเป็นแบบว่าเออตรงนี้เราขุดทิ้งเลยก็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 แล้วกันนะครับผมโอเคครับเอาเป็นประมาณนี้ก็พอแล้วผมว่าเราเปลี่ยนทรายตรงนี้เป็นนี่ดีกว่าครับเปลี่ยนทรายเป็นดินดีกว่าแล้วตูจะหาดินจากไหน what the fuck กันนะขอมาโดดินก่อน <laughs> ขอมาโดดินก่อนนะครับผมโอเคครับโอเคโดดินมาครับผมชึบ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 เรียบร้อยครับเอ่อ dirt นะครับผมชึบชึบชึบอ่ะสักสี่ชิ้นน่าจะเพียงพอนะครับผมต่อทรายแถวนี้โอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะพอไหมวะเนี่ย <laughs> โอเคทอสขุดทิ้งไปนะครับผมแล้วก็เอา dirt วางนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ทอสทอสทอสวางปิดไว้นะครับผมเอ้ยวางปิดไม่ได้ด้วยว่ะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นนะเนี่ยเป็นพรวนนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้สี่ที่นะครับผมชึบชึบชึบเรียบร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะโอเค วางไปวางไปชึบชึบแล้วก็วางไปเดี๋ยวก่อนนะครับผมอ่านี่ไง dirt โอ้โหเต็มเลยไอ้บายลืมโดนะฮะโอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็วางไปนะครับโอเคเอาเดี๋ยวผมเอาที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับก็ เอ่อทำไปประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำเยอะไปเนี่ยมันจะกินพื้นที่ของเรานะครับผมโอเคครับ seed วางไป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 นะครับแล้วก็ bone meal ของฉันนะผมทำการแปรสภาพเลยครับเรียบร้อยเอาเอาเอามานี่เอามานี่ชึบชึบเอามานี่ชึบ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 อึ๊บเอาเดี๋ยวหมดหมดแล้วผมโอเคครับน่าจะได้มากี่ชิ้นวะหกชิ้นได้ขนมปังปิ้งมาสองอันนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มค่า bone meal เลยครับแล้วก็พวกพวกนี้ผมผมยังไม่มั่นใจว่ะลองอันที่มันคิดว่าน่าจะปลูกได้ก่อนแล้วกันนะอันนี้น่าจะปลูกได้นะครับแล้วก็เอ่อ clover เลยครับ water water อันนี้น่าจะปลูกได้เหมือนกันนะคิดว่า <laughs> คิดว่าด้วยโอเคแล้วก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับอ่ะ เราก็ลองปลูกกันไปมั่วๆก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียกได้ว่าศึกษาเพาะพันธุ์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าอันไหนมันดีถ้าอันไหนมันดีเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าอ่าจะไปทำฟาร์มใหญ่ให้มันนะครับผมโอเคงั้นก็ครับคลิปนี้ผมเราขอจบไปก่อนแล้วกันครับก็ได้ที่พักใหม่แล้วผมแล้วก็ครับได้เรียกได้ว่าฟาร์มอย่างอ่าย่อมเยาแล้วนะครับผมโอเคครับผมงั้นก็ครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับจูฮู